สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับการเรียนในวันนี้ของเรานะคะ เราก็จะเรียนนะคะในส่วนของบทที่ห้านะคะเด็กๆ อ่า ซึ่งเนื้อหาในบทที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ ลูกบทเรียนตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่สี่นะคะ โดยบทที่ห้าของเราเนี่ยก็จะมีการสอดแทรกนะคะ ลูกในส่วนของเนื้อหาและก็คำศัพท์นะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ แต่สำหรับเนื้อหาในบทเรียนเนี่ยก็จะยังอิงนะคะลูกมาจากบทเรียนที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วสี่บทนะคะ ซึ่ง อ่า เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด และ สามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันดีกว่านะคะ ในส่วนของวันนี้การสอนของเราซื้อนะคะ ก็จะเป็นการที่ทบทวนไปเลยนะคะ ไม่ได้มีการเขียนให้เหมือนปกติที่เคยเขียนนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนของคำศัพท์นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะลูก อยู่ในหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ มีคำศัพท์เพิ่มมานะคะ ได้แก่คำว่า อ่ะ คำแรกนะคะลูก คำแรกคือคำว่า อ่ะ ช่างปานนะคะ อ่ะ คำแรกคือคำว่า ช่างปาน ช่างปาน ช่างปานนะคะ แปลว่าการทำงานนะคะ คำที่สองคือคำว่า หูเปียน หูเปียนนะคะ แปลว่าข้างทะเลสาบนะคะ คำที่สามนะคะ คือคำว่า เสี่ยวหายจื่อ เสี่ยวหายจื่อนะคะ แปลว่าเด็กหรือเด็กน้อยนะคะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ คือคำว่าเสี่ยวเผิงโย่ เสี่ยวเผิงโย่นะคะ แปลว่าหนูน้อย ต่อไปคำที่ห้านะคะ คือคำว่าเจ้าเฉิน เจ้าเฉิน มีความหมายว่ารุ่งเช้าหรือเช้าตรู่นะคะ คำที่หกคำว่าเร่อเน่า เร่อเน่านะคะ แปลว่าครึกครื้นหรือคึกคักนะคะ ต่อไปนะคะ คำต่อไปคำว่าชาฟา ชาฟานะคะ แปลว่าโซฟา คำต่อไปนะคะ คำว่าเจิน เจิน ที่แปลว่าจริงๆนะคะ และคำสุดท้ายคือคำว่าควายเลอร์ ควายเลอร์ ที่แปลว่ามีความสุขนั่นเองค่ะ อ่ะคำศัพท์ที่เราเรียนไปก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด คำนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ อ่ะมีคำว่าอะไรบ้าง ช่างปาน ช่างปาน ทำงานนะคะ หูเปียน หูเปียน ข้างทะเลสาบ เสี่ยวหายจื่อ เสี่ยวหายจื่อ เด็กหรือเด็กน้อยนะคะ เสี่ยวเผิงโย่ เสี่ยวเผิงโย่ หนูน้อย เจ้าเฉิน เจ้าเฉิน รุ่งเช้าหรือเช้าตรู่ เร่อเน่า เร่อเน่า ครึกครื้นหรือคึกคักนะคะ ชาฟา ชาฟา โซฟา เจิน เจิน จริงๆ และ ควายเลอ ควายเลอ มีความสุขนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์นะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของบทเรียนนะคะ หรือบทอ่านของเรานะลูกนะ ซึ่งบทเรียนหรือบทอ่านของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด นะคะ ตัวนี้จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะลูก ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่บทที่หนึ่งนะคะ โดยเนื้อหาวันนี้มีชื่อเรื่องว่า 快乐的星期天 นะคะ 快乐的星期天 อ่ะ มาดูไปพร้อมกันนะคะ ว่าแปลว่าอะไร คำว่า 快乐 นะคะ ในภาษาจีนแปลว่า ความสุขนะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของนะคะ ชิงชีเทียนแปลว่าวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้น 快乐的星期天 ก็จะแปลความหมายโดยรวมว่า วันอาทิตย์ของความสุข อ่า หรือความสุขในวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ ความสุขของวันอาทิตย์หรือวันอาทิตย์แห่งความสุขก็ได้นะคะ ความหมายคล้ายกันนะคะ แล้วแต่รูปประโยคที่เราเรียงว่าเรียงแบบไหนดูสวยนั่นเอง อ่ะ เรามาดูไปพร้อมกันนะคะ ย่อหน้าที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่ายังไง ไปดูกัน เขาบอกว่า 星期天早上我们全家去公园อ่ะ星期天早上我们全家去公园คำว่าชิงชีเทียนนะคะ เมื่อกี้เราซื้อบอกไปแล้ว ชิงชีเทียนแปลว่า วันอาทิตย์ถูกไหมคะ 早上แปลว่าตอนเช้านะคะ 我们แปลว่าพวกฉันนะคะ ฉวนเจียแปลว่าครอบครัว ถูกไหมคะ 我们全家ก็คือครอบครัวของฉันนะคะ ชี่แปลว่าไป กงเหวียนแปลว่า สวนสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่าชิงชีเทียนเจ้าช่างวอเมินฉวนเจียชี่กงเหวียนนะคะ ก็จะแปลว่าในตอนเช้าของวันอาทิตย์นะคะ ครอบครัวของเราเนี่ยก็เดินทางไปที่สวนสาธารณะ ต่อไปเขายังบอกอีกว่า ป้าป่ามาม่า จั่วเจ้าเช้า วอเหอไม่เหมยเผาปู้อ่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ป้าป่ามาม่าจั่วเจ้าเช้า วอเหอไม่เหมยเผาปู้นะคะอ่ะเรามาดูความหมายกันนะคะ ลูกว่าแปลว่าอะไรนะ <coughs> ป้าป่านะคะ ป้าป่าในภาษาจีนแปลว่าพ่อ มาม่าในภาษาจีนแปลว่าแม่นะคะ จั่วแปลว่าทำ คำว่าเจ้าชาวนะคะ ลูกในที่นี้หมายถึงการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ อืม เป็นการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ วอในภาษาจีนแปลว่าฉัน เหอแปลว่าและ หรือแปลว่ากับนะคะ ไม่เหมยแปลว่าน้องสาว เผาปู้เป็นกริยาแปลว่าการวิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นป้าป่ามาม่าจั่วเจ้าเช้าวอเหอไม่เหมยเผาปู้นะคะ ก็จะแปลว่าพ่อกับแม่เนี่ยกำลังออกกำลังกายตอนเช้านะคะ ส่วนฉันแล้วก็น้องเนี่ยก็วิ่งนะคะ วิ่ง อ่ะ ต่อไปเขายังบอกอีกว่า 一位老爷爷在湖边钓鱼。一位老爷爷在湖边钓鱼นะคะ อีหรืออีในภาษาจีนแปลว่าหนึ่งถูกไหมลูก เว่ยนะคะเป็นคำลักษณะนามนะคะของคน ซึ่งเราจะใช้เว่ยเมื่อใดนะคะ เราจะใช้เว่ยเมื่อ เอ่อ ก็ต่อเมื่อนะคะ ใช้กับคนที่อายุเยอะกว่าเรา หรือบุคคลที่เรานับถือนะคะ เว่ยในความหมายจะแปลว่าท่านนะคะ เราแปลว่าแก่นะคะ เราแปลว่าแก่ เย่เย่แปลว่าคุณปู่นะคะ ใจแปลว่าอยู่นะคะ หูเปียนในคำศัพท์เราเมื่อกี้ก็คือ ข้าง ทะเลสาบ ถูกไหมคะ อ่ะ คำว่าเตี้ยวหยีเราเรียนไปแล้วบทที่แล้ว เตี้ยวหยีแปลว่าการตกปลานะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่าอีเว่ยเหล่าเย่เย่ใจหูเปียนเตี้ยวหยีก็จะแปลว่ามีคุณปู่แก่ๆอยู่ท่านหนึ่งนะคะกำลังนั่งตกปลาอยู่ที่ข้างทะเลสาบนั่นเองนะคะ ต่อไปเขายังบอกอีกว่าอี้เชียต้าหายเจอใจเฉาตี้ช่างที่จูฉิว อี้เชียต้าหายเจอใจชาวเฉาตี้ช่างที่จูฉิวนะคะ เขาบอกว่าอี้เชีย อี้เชียแปลว่า เหล่านี้นะคะ เหล่านี้นะคะ ต้าหายจื่อแปลว่าอะไร ให้เด็กๆเปิดไปเทียบกับคำศัพท์ของเรานะคะ คำว่าเสี่ยวหายจื่อแปลว่าเด็กน้อยนะคะ ต้าหายจื่อก็จะแปล ก็จะเหมือนแบบประมาณว่าผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่ะ เราก็จะเขียนว่าเด็กโตนะคะ เหมือนเป็นเด็กโตนะคะ เพราะว่าเสี่ยวหายจือก็คือเด็กน้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้าหายจือก็ต้องเป็นเด็กโตนะคะ ซึ่งเด็กโตเนี่ยก็อาจจะอายุประมาณ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ อ่ะ จ้ายแปลว่าอยู่หรือแปลว่ากำลังก็ได้นะคะลูก อ่ะ จ้ายแปลว่าอยู่หรือแปลว่ากำลังก็ได้นะ อ่ะ ฉาวตี้นะคะ ในคำนี้เราเรียนไปเมื่อบทที่สาม ฉาวตี้แปลว่า พื้นหญ้าหรือสนามหญ้านะคะ คำว่าช่างแปลว่าบน ที่จูฉิวแปลว่า เตะฟุตบอลนะคะ เพราะฉะนั้น อีเชียต้าหายจื่อใจฉาวตี้ช่างที่จูฉิวนะคะ ก็จะแปลประมาณว่า แล้วก็มีพวกเด็กโตนะคะ ที่กำลังเตะบอลอยู่บนสนามหญ้านะคะ หรือบนสนามก็ได้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าเหลี่ยงเก้อหนุ่ยเชิงจั่วใจหูเปียนข้านชูนะคะ เหลียงเก้อหนุ่ยเชิงจั่วใจหูเปียนข้านชู แปลว่าอะไร เหลี่ยงนะคะ เราซื้อบอกไปแล้วว่าเหลี่ยงในความหมายภาษาจีนก็แปลว่าสองนะคะ เหลี่ยงกับเออความหมายเหมือนกัน เออใช้กับจำนวนนับนะคะ จำได้ไงจะใช้เออหรือใช้เหลี่ยงตอนไหนนะคะ ให้หนูจำไว้แค่ว่า เหลี่ยงใช้เมื่อต่อข้างหลังมีคำลักษณะนามเท่านั้นอ่ะแต่เออไม่มีคำลักษณะนาม จบปิ๊ง เพราะฉะนั้นเหลี่ยงแปลว่าสองต้องตามด้วยคำลักษณะนาม ซึ่งก็คือคำว่าเก้อซึ่งเก้อเป็นลักษณะนามของคำว่า女生นะคะ ที่แปลว่า ผู้หญิง เพราะฉะนั้นเหลียงเก้อหนุ่ยเชิงก็จะหมายถึงผู้หญิงสองคนนะคะ จั่วแปลว่านั่งนะคะ จ้ายแปลว่าอยู่นะคะ หูเปี้ยนเรียนไปแล้วเมื่อกี้แปลว่า ข้าง ทะเลสาบนะคะ ข้านชูนะคะ ข้านชูแปลว่าอะไร ข้านแปลว่าดู ชูแปลว่าหนังสือ ข้านชูก็คือดูหนังสือหรืออ่านหนังสือนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าเหลียงเก้อหนุ่ยเชิงจัวใจหูเปียนข้านชูนะคะ ก็จะแปลประมาณว่าอ่าข้างทะเลสาบนะคะ ก็มีผู้หญิงสองคนกำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ ต่อไป เขายังบอกอีกว่า几个小朋友在树下玩游戏นะคะ几个小朋友坐树下玩游戏นะคะ几个นะคะจีแปลว่ากี่นะคะ个เป็นคำลักษณะนาม几个ไม่ได้แปลว่ากี่อะไรนะลูก几个ในความหมายก็คือไม่กี่นะคะ ไม่กี่คนนะคะเสี่ยวเผิงโยนะคะเสี่ยวเผิงโยก็คือเด็กน้อยถูกไหมลูก几个小朋友นะคะ ไม่ได้แปลว่าเด็กน้อยกี่คนนะ จะแปลว่าเด็กไม่กี่คนนะคะใจแปลว่าอยู่นะคะชู่แปลว่าต้นไม้เซี่ยแปลว่าใต้ถูกไหมอ่าเหมือนเสี่ยวเมาจัวใจตาชูเซียถูกไหมคะอ่าหวานหวานตัวนี้แปลว่าเล่นนะคะเดี๋ยวซี่ตัวนี้คำศัพท์ใหม่แปลว่าเกมอ่าเขาบอกว่า几个小朋友坐อ่ะ几个小朋友在树下玩游戏นะคะ ก็จะแปลว่าอ่าแล้วก็จะมีเด็กน้อยอยู่ไม่กี่คนนะคะกำลังนั่งเล่นที่ใต้ต้นไม้นะคะ ต่อไปเขายังบอกอีกว่า公园的早晨真热闹公园的早晨真美丽นะคะ公园的早晨真热闹公园的早晨真美丽นะคะอ่ะเขาบอกว่า公园นะคะก็คือสวนสาธารณะนะคะเตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของนะคะเจ้าเฉินเจ้าเฉินจำได้ไหมเจ้าเฉินแปลว่าตอนไหน ตอนเช้านะคะเจิ้นแปลว่าจริงๆนะคะในคำศัพท์เราเร่อเน่าแปลว่าคึกคักนะคะอ่ะต่อไปเขายังบอกอีกว่ากงเหวียนก็คือสวนสาธารณะนะคะเตอะแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนเดิมแปลว่าของนะคะเจ้าเฉินก็คือตอนเช้านะคะเจิ้นแปลว่าจริงๆเหมยลี่เรียนไปแล้วในบทที่สามนะคะแปลว่าสวยหรือสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นประโยคยาวๆเนี่ย公园的早晨真热闹公园的早晨真美丽นะคะก็จะแปลว่าช่วงเช้าของสวนสาธารณะเนี่ยคึกคืนจริงๆและช่วงเช้าของสวนสาธารณะสวยจริงๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part แรกนะ เดี๋ยวให้เด็กๆดูภาพประกอบด้วยนะคะที่เราซื้อพูดไปเมื่อสักครู่ภาพประกอบจะอยู่ด้านล่างนะขออนุญาตทบทวนให้เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะในส่วนของหน้าสามสิบเจ็ด快乐的星期天นะคะความสุขในวันอาทิตย์นะคะเริ่มต้นบรรทัดแรกบอกว่า星期天早上我们全家去公园爸爸妈妈做早操我和妹妹跑步一位老爷爷在湖边钓鱼一些大孩子在草地上踢足球两个女生坐在湖边看书几个小朋友在树下玩游戏。公园的早晨真热闹，公园的早晨真美丽。อ่ะสรุปหน้าแรกนะคะเขาบอกว่าวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะครอบครัวของเขาก็ไปสวนสาธารณะนะคะในส่วนของคุณพ่อคุณแม่นะคะก็พากันไปออกกำลังกายตอนเช้านะคะส่วนตัวเขาและกับน้องสาวเนี่ยก็พากันวิ่งออกกำลังกายนะคะเขาบอกว่าที่สวนสาธารณะเนี่ยมีคุณปู่ท่านหนึ่งนะคะเออมีคุณปู่ท่านหนึ่งนะคะกำลังนั่ง ตกปลานะคะอ่า เห็นไหมกำลังนั่งตกปลาอยู่ที่ข้างริมทะเลสาบนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า แล้วก็มี เด็กโตนะคะ ที่กำลังเตะฟุตบอลอยู่สนามหญ้านะคะ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงสองคนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ริมทะเลสาบนะคะ และก็มีเด็กน้อยไม่กี่คนนะคะ ที่กำลังนั่งเล่นเกมอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ และเขาก็ยังตบท้ายด้วยว่า ตอนเช้าของสวนสาธารณะเนี่ยคึกคืนมากนะคะ แล้วก็สวยงามมาก อ่ะ จบในส่วนแรกนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตก็จะมีคำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปทั้งนั้นเลยนะคะ เออ เขาก็เอาคำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปนี่แหละมาทบทวนเรานะ ต่อไปไปดูในส่วนหน้าที่สองหน้าสามสิบแปดนะคะ เขาบอกว่า อ่ะ ช่างอู่ ป้าป่า จั่วใจชาฟาช่างข่านชู ช่างอู่ ป้าป่า จั่วใจชาฟาช่างข่านชูนะคะ เขาบอกว่า ช่างอู่นะคะ คำว่าช่างอู่นะคะ แปลว่าตอนสายนะคะ ลูกตอนสายนะคะ ตอนสายก็ประมาณ สิบโมงนะคะ เก้าโมง สิบโมง ถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ป้าป่าแปลว่าพ่อ จั่วแปลว่านั่งนะคะ จ้ายแปลว่าอยู่ ชาฟ้าในคำศัพท์ของเรานะคะ แปลว่า โซฟานะคะ ช่างแปลว่าบน ข้านชู อ่า คำซ้ำเหมือนเมื่อกี้ ข้านชูคือการอ่านหนังสือถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่า ช่างอู่ ป้าป่าจั่ว ชาฟ้าช่างข้านชูนะคะ ก็แปลว่าตอนสายเนี่ย คุณพ่อนั่งบนโซฟา นั่งทำอะไรลูก นั่งอ่านหนังสืออยู่บนโซฟานะคะ ต่อไปเขายังบอกอีกว่า 我在房间做功课我在房间做功课นะคะ วในภาษาจีนแปลว่าฉัน ใจแปลว่าอยู่ ฝังเจียนตัวนี้แปลว่าห้องนะคะ จั่วแปลว่าทำ กงเคอเราเรียนไปแล้ว น่าจะอยู่บทที่สองนะคะ น่าจะอยู่บทที่สองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะอยู่บทที่สอง กงเคอแปลว่า การบ้านนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่า 我在房间做功课นะคะ ก็แปลว่า ฉันทำการบ้านอยู่ที่ห้องนะคะ ต่อไป 妹妹画图画妈妈给我们做午饭妹妹画图画妈妈给我们做午饭นะคะ 妹妹บอกไปแล้วว่าแปลว่าน้องสาวนะคะ หัวแปลว่าวาดนะคะ ถูหัวแปลว่ารูปภาพ อันนี้เรียนไปแล้วในบทที่สามนะคะ หัวถูหัวก็คือการวาดภาพนะคะ มาม่าแปลว่าแม่ เก๋ยแปลว่าให้ วอเมินคือพวกเราหรือพวกฉันนะคะ จั่วแปลว่าทำ อูฟ่านแปลว่าอาหารเที่ยงนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าเม่ยเหมยหัวถูหัวนะคะ ก็จะแปลว่าน้องสาวเนี่ยวาดรูป มาม่าเกย我们做午饭ก็คือคุณแม่ทำอาหารเที่ยงให้พวกเราอ่าจบไปอีก part หนึ่ง ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง เขาบอกว่า ช่างอู่ป้าป่าจั่วใจชาฟ้าช่างคานชู我在房间做功课妹妹画图画妈妈给我们做午饭นะคะ ก็จะแปลว่าตอนสายคุณพ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่บนโซฟา ส่วนฉันเนี่ยก็ทำการบ้านอยู่ที่ห้องนะคะ น้องสาวก็วาดรูปนะคะ ส่วนคุณแม่เนี่ยก็ทำอาหารเที่ยงให้พวกเรา อ่ะ ต่อไปไปดูใน part สุดท้ายนะคะ ไปดูใน part สุดท้ายของวันนี้เขาบอกว่าอะไรไปดูกัน เขาบอกว่า下午爸爸妈妈带我和妹妹去参观博物馆。下午爸爸妈妈带我和妹妹去参观博物馆อ่ะเสี่ยอู่นะคะ แปลว่าตอนบ่ายนะคะ ป้าป่าแปลว่าพ่อ มาม่าแปลว่าแม่ ใต้แปลว่าถือพกนำ หรือจะแปลว่าพาก็ได้นะลูก พาวอแปลว่าฉัน เหอแปลว่าและหรือกับนะคะ เมยเหมยแปลว่าน้องสาว ชี่แปลว่าไป อ่ะชานกวานตัวนี้บอกไปแล้ว เราเรียนไปแล้วในบทที่สอง ชานกวานแปลว่าเข้าชม ถูกไหมคะ ส่วนชานเจียแปลว่าการเข้าร่วมนะคะ ชานกวนก็คือเข้าชม เข้าชมอะไร โบอูกวาน โบอูกวานเป็นสถานที่ก็คือ อ่า พิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วในบทที่สองนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าเซี่ยอูป้าป่ามาม่าใต้หวอเหอไม่เหมยชี่ชานกวนโบอูกวานนะคะ ก็แปลว่าตอนบ่ายเนี่ยพ่อกับแม่นะคะ พาฉันและน้องเนี่ยไปเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ต่อไปเขาบอกอีกว่าหวานช่าง我们在大上海อ่ะ我们在大上海นะคะ餐馆吃中国菜晚上我们在大上海餐馆吃中国菜นะคะ晚上แปลว่าตอนเย็นนะคะลูกตอนเย็น我们แปลว่าพวกเราใจแปลว่าอยู่นะคะ ตัวนี้ต้าช่างหายนะคะ เป็นชื่อเฉพาะนะคะ เป็นชื่อเฉพาะ เป็นชื่อ ชานกวาน ชานกวานคือ ร้านอาหาร ต้าช่างหายเป็นชื่อร้านอาหารนะคะ ชื่อแปลว่ากินนะคะ จงกัวช่ายแปลว่าอาหารจีนอ่า เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าหวานช่าง我们在大上海餐馆吃中国菜นะคะ ก็จะแปลว่าตอนเย็นเนี่ยพวกเราก็อยู่ที่ร้านอาหารต้าช่างไห่นะคะ มากินอาหารจีนนะคะ มากินอาหารจีน สุดท้ายเขาบอกว่า今天我们真快乐今天我们真快乐นะคะ今天แปลว่าวันนี้我们แปลว่าพวกเราหรือพวกฉันนะคะ真แปลว่าจริงๆ快乐แปลว่ามีความสุขนะคะอ่า今天我们真快乐ก็คือวันนี้พวกเรามีความสุขจริงๆอืม ทบทวนอีกหนึ่งรอบก่อนจบนะคะ เขาบอกว่าเซี่ยอู爸爸妈妈带我和妹妹去参观博物馆。晚上，我们在大上海餐馆吃中国菜。今天我们真快乐。อ่าตอนบ่ายคุณพ่อกับคุณแม่พาฉันและน้องไปชมพิพิธภัณฑ์นะคะ และตอนเย็นก็ พามากินข้าวที่ร้านต้าช่างไห่นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารจีนนะคะ มากินอาหารจีนกัน วันนี้พวกเรามีความสุขมากๆนะคะ อ่ะ ก็จบนะคะสำหรับการทบทวนในส่วนของบทเรียนบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่นะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะ ทุกๆอันที่เราซื้อสอนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำศัพท์ แล้วก็บทเรียนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำศัพท์ที่พวกหนูเคยเรียนมาแล้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็นำมาประกอบกันเป็นประโยคใหม่ ซึ่งทริคง่ายๆในการจำนะคะ หนูจำคำศัพท์ได้ หนูก็จะสามารถถอดออกเป็นประโยคยาวๆได้นั่นเอง อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปวิดีโอของเราซื้อก็จะเป็นการทบทวนเพียงแค่นี้นะคะ ไม่มีการบ้านนะคะ ไม่มีการให้งานนะคะ แต่ขอให้เด็กๆไปอ่านตามหลักซื้อแล้วก็ทบทวน ถือเป็นการทบทวนตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สี่ด้วยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ สำหรับอันไหนที่ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวรบกวนเด็กๆเนี่ยเปิดดูอีก เปิดดูบ่อยๆนะคะ ให้มันจำให้มันได้ แต่ถ้าเปิดดูบ่อยแล้วยังจำไม่ได้ ไม่เป็นไร ค่อยๆจำไป ส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันในสัปดาห์ถัดไปอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอของเราซื้อวันนี้ก็หวังว่าเด็กๆจะเปิดดูนะคะ แล้วก็จะได้เป็นวิทยา อ่า เขาเรียกว่า แล้วก็จะได้เป็นสื่อความรู้ให้เด็กๆได้เอาไปทบทวนก่อนสอบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบ